นะคะเพราะว่าเหมือนเหมือนเอาตรง เหมือนไหที่เจนุกจับอะมีเลขแบบ เลขไม่ครบไม่ไม่ไม่ครบหนึ่ง ไม่ครบศูนย์ถึงเก้านะคะก็ เลขไหแรกนะอันนี้บอกก่อนนะคะว่าเลขไหแรกคือ จับได้ห้าห้าสี่ เดี๋ยวไหที่สองเดี๋ยวเจ๊มาให้ นะคะเพราะว่าเหมือนไหแรกแบบ มีเลขไม่ไม่ไม่ครบแบบเลขห้าก็ซ้ำกันเลขสี่ก็ซ้ำกันเลขศูนย์ก็ซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ย เก้าศูนย์หนึ่ง ลิงก์ด้านล่างนะคะแม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊มาให้นะคะ เก้าเก้าห้าเก้า เพราะว่าเดี๋ยวเจ๊จะไม่ลงให้ที่หน้าเพจนะเดี๋ยวจะให้ ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนเดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตให้ในกลุ่มวี
จองเพียบเลย
ไอ พี ก่อนนะคะยังไม่ขอแจกในนี้นะ เออนะคะแต่ว่าจริงๆอ่ะคนที่แบบมาเจอเจ๊อ่ะ
รถยังติดอะพ่อ
เขาก็ถ่ายคลิปเจ๊ไปหมดแล้วค่ะ
รถยังติด
ที่ไหน
นี่ขาวหอก
ค่ะถ่ายคลิปเจ๊ไปหมดแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้เจ๊กำลังเดินทางไป
อ๋อติดแค่ช่วง ทางใช่ไหม ปลายทางใช่ไหม
ชลบุรีนะคะพัทยาเหนือ
ไม่ได้ติดยาวหรอก
นะคะเดี๋ยวเอาเลขมาฝากแน่นอนเดี๋ยวขออนุญาตจะให้สิทธิพิเศษคนที่แอดลิงก์แล้วก็อยู่ในกลุ่ม
กลับมา
วี ไอ พี ได้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจ๊จะเจ๊คิดว่าเจ๊จะลงให้วันเสาร์นี้ค่ะ นะคะเลิกดีเพราะถามหลวงพ่อมาแล้ววันเสาร์นี้ต้องปล่อยเลขค่ะ เป็นเลิกดีนะคะเป็นเลิกดีวันเสาร์นี้นะจ๊ะ แต่ว่าให้เลขแรกก่อนคือห้าห้าสี่อันนี้คือบอกก่อนนะให้เลขแรกก่อนห้าห้าสี่เดี๋ยวเลขที่สองเดี๋ยวเจ๊ให้ห้าห้าสี่จดไว้เลยแล้วก็สองเก้าสองเก้าสองหกอันนี้คือเลขที่เคยบอกแล้วนะคะกดลิงก์ด้านล่างเลยค่ะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลย จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลยค่ะเลขหลานบอก สองเก้าสองหกค่ะเลขน้องนะคะที่เจ๊เล่าให้ฟังนะคะ จดทุกคนจดเอากระดาษมาจดไว้ก่อนนะห้าห้าสี่กับสองเก้าสองหกอันนี้คือบอกก่อนแต่ว่าเลขอีกตัวหนึ่งอ่ะเจ๊ยังไม่ให้นะคะ ยังไม่ให้เดี๋ยวขออนุญาตจะลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนนะคะขออนุญาตลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนนะ จดไว้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าไหแรกอ่ะ คือเลขปิงเลขแบบเลขศูนย์ก็มีสองตัวเลขห้าก็มีสองตัวเลขสี่ก็มีสองตัวเลยจับได้แบบบนไปบนมานะคะอันนี้พูดจริงๆ
ติดเนี่ยติดข้างนอก ติดรถจอด
นะคะก็เลยเอาเอาเลขนี้ไปก่อนนะคะ
ติดรถจอดนะ
ลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะจ๊ะ
วัดท่าไม้มาพี่
ไม่ถ้าไม้มันเยอะ เราพิกเกอร์
เดี๋ยวเจ๊ลงให้กดเข้าไปรอก่อนที่ลิงก์ด้านล่าง
ร้อยเอ็ดเลยนะพ่อ
ไปซื้อลอตเตอรี่มา คือเหมาเขามาหมดแทบหมดแผงอะ อ่ะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเจอแถวแถวบางละมุงชลบุรีเจอตัวไมคอนเยอะเลยเซฟได้ค่ะเดี๋ยวเพราะว่าเจ๊ถึงที่พักและเข้าที่พักเลยไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เพราะว่าที่เจ๊ไปอยู่พัทยาเหนือ
ติดรถจอดของของเยอะ
ที่นี่บนเจ๊บนไข่ไปหนึ่งพันฟองอ่ะ ห้าห้าสี่กับสองเก้าสองอันนี้คือบอกเลข เลขชุดแรกไปก่อนเดี๋ยวขออนุญาตจะลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนแล้วก็ลิงก์ด้านล่างจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพื่อนๆตอนนี้เลยค่ะ นะคะจะให้สิทธิพิเศษคนที่แอดลิงก์ด้านล่างได้เห็นเลขก่อนแล้วก็ได้ซื้อเลขก่อนนะคะ เออได้เลขหามงวดนี้ได้เลขหาม จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลงเลขให้นะคะห้าสองสี่แปด สี่แปดแปดเจ็ด เดี๋ยวจะลงเลขให้นะคะแต่
มีรถจอดอยู่
วันเสาร์นี้จะลงให้พร้อมกันค่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงให้ในลิงก์ด้านล่างก่อน
รถมันก็ไม่ได้ติดอะไรเลยว่ะอ๋อติดตรงแยกแยก
สามเจ็ดสอง จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพื่อนๆไลออนหนึ่งหกแปดค่ะ ไลออนหนึ่งหกแปดไปได้เลยจ้ะเดี๋ยวจะลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนนะทุกคนต้องเข้าใจเจนุก่อนนะคะ ใครเข้าได้แล้วบ้าง
ของใครเนี่ย
ไลออนหนึ่งหกแปดตรงนี้เลยค่ะลิงก์เลข วัดพระธาตุวายโยอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างเจ๊มาเหมาลอตเตอรี่พี่ด้วยพี่ขายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจัดนะเดี๋ยวจัดให้ค่ะพี่แหม่ม ใครเข้าลิงก์ด้านล่างได้บ้างแล้วค่ะเจนุก็การเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลยค่ะไปที่ไลออนหนึ่งหกแปดด่วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี แล้วก็ที่ลิงก์ด้านล่างที่ให้นะคะ ล้วงนะคะจดเลขก่อนนะคะเลขชุดแรกที่เจนุกจับได้คือห้าห้าสี่กับห้าห้าสี่นะคะ หกศูนย์หกหนึ่งติดด้วยเจ๊แม่ค้าย้ำหกพัน หลายรอบมากไม่รู้ว่าเจ๊เหมา เหมาหมดแล้วอะเลขที่เขาบอกว่าเลขดังอะ ไปหมื่นสามอะ ทุกคนรีบกดนะเจ๊สัญญาณไม่มีแล้วนะคะ